สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่กาดนัดจีนยูนานหรือกาดบ้านฮ่อนะคะ วันนี้เราจะพากันไปดูนะคะ ว่าที่ตลาดเขามีอะไรขายกันบ้าง
มีอะไรกิน
ส่วนมากน่าจะเป็นของจีนจีน ผัก เครื่องแกงซอส แล้วก็มีอาหารจีน
好吃，这个样子蒸好了直接可以吃。
เนี่ยของหวาน อันนี้ไก่
ข้าว
เนื้อแพะ
โอ้มีเนื้อแพะ
นี่ก็ขายเป็นกิโลอย่างเดียวเหรอ
นี่ไงขายเป็นขา
อ๋อ กำลังคั่วร้อนๆเลย ไหนเธอลองกินไหมดูน่ากินอยู่นะ
ต้องสั่งไว้
กลิ่นหอมข้าวโพด เออเราลองกินแผ่น
สั่งไว้หนึ่งแผ่น
ถั่วเหรอ
อ๋อต้นหอม
อ๋อ
ต้นหอมดอง
ต้นหอม หม่าล่าหม่าล่า เธอเป็นคนจีนแน่เลย
สินค้าจีนล้วนๆ
เอาพริกหม่าล่าไหม
เนี่ย นั่นน่ะ ที่สุกี้จินดาใช่ไหม
ด้านซ้ายเหรอ
คือเส้นแบบนั้น
คนจีนเยอะมาก
ใช่ก็เป็นตลาดจีน
ฮะไม่ใช่หมายถึงว่านักท่องเที่ยวที่มาซื้อของอ่ะ ไม่ใช่คนขายนะ
โอ้ลมควันแบบของจีน
ใส่พริกแล้วใช่ไหม
ใช่เขาก็จะปรุงเครื่องแบบนี้เลย
เหมือนเนื้อแดดเดียว แดดเดียว
ขายกันแบบนี้ นะคะ อืม เต้าหู้
ก็
อันนั้นอะไร
ดองเหมือนกันด้วยมันเหมือนหน่อไม้เลยเนาะ อันนี้เปล่าก็เหมือนถ้าแบบต่างประเทศก็จะแบบ
อันนี้อะไรอ่ะ
มีตลาดไทยอย่างเงี้ยเปล่าเธอ เหมือนปลาแซลมอนเลยอ่ะ
โอ้ยซุปหม่าล่า หรอ เหมือนเป็นแบบซุปก่อน
อันนี้ออกเลย เนี่ย อันเนี้ยเป็นแผ่นใหญ่ ใช่เหรอ
ใช่
五香粉。
นี่ขนมอะไรนะ
มันคืออะไรอะคะ
เคฟค่ะเคฟถั่วเขียวค่ะ
อ๋อ
อันนี้ช็อกโกแลต
อืม เนื้อหรือเปล่า
เอาเส้นอันนั้น
ครับเอาเลยเอาเลย
啊，喽喽，你要带走那个。
โอ้ย ครับครับ
ถ้าไม่ข้างถูกต้องตัวหัว นายมาเตือน
เท่าไหร่คะ
เป็นอันนี้ใส่ หมูเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
60ครับ
10 บาท
ชามละ30 บาท
ใช่
ใช่ครับถ้าใส่ไก่จะ50ไก่กับเนื้อวัวเนาะ
แล้วเต้าหู้ทอดด้วย
อ๋อ เต้าหู้ทอด
ของเธอแห้งใช่ไหม
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
10 บาทครับ
เป็น
เป็น70
70ปรุงไหม
โน่นไปปรุงที่โต๊ะ ก็จะให้ทานแล้วข้างไม่เป็นไร
อืม มีรสชาติเค็มแล้ว
เค็มๆทานกับ ผักกาดดอง
ผักบุ้ง ผักบุ้งดอง
กาดผักบุ้งเหรอ
ไม่ใช่เป็นเส้นเล็กๆทำไมเปรี้ยวผักบุ้งเปรี้ยว
อืม อืม น้ำเหนียวนุ่ม
อืม เรายังไม่ได้อย่างท่านนะอย่างท่านนะ เหมือนกัน
ไม่เหมือน
อืม ของเธอเหนียวกว่า
ฉันชอบแบบนั้นมากกว่า
เหนียวหนึบ
แต่อันเนี้ยดองอะเปรี้ยวมากเปรี้ยวสุดๆ ปกติเราจะกินแต่ผักกาดดองใช่ไหม อันนี้แบบ
ผักกาดดองเปรี้ยวว่าปกติแต่ว่าอันนี้ผักบุ้ง
มันก็คือผักกาดนั่นแหละ
แต่เปรี้ยวแบบเปรี้ยวกว่าผักกาดอีกนะ
มันคือผักกาด ผักบุ้งมันจะเป็นรูตรงกลาง
มีใบด้วยนะ อืม เปรี้ยวเหมือนมะนาวเลย
เอาประกาศเลยเพื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง
มาตรการค่ะ
เราจะได้ไปเวียดนามกัน ลืมอยู่เนาะ
มองที่หนึ่งไปได้ทุกที่
เราจะได้ไปกินอาหารเวียดนามบ้าง หมดเกลี้ยง พี่ค่ะสำหรับร้านนี้เขามีแบบผักดองให้ตักกินฟรีนะคะ นี่ ดองหม้อใหญ่ๆตักใส่ถ้วยนี่เลยตักได้ฟรีเลย ก็กินร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ ข้างหลังจะเป็นอีกร้านหนึ่งคนละป้าย สำหรับเมนูนะคะนี่เลย ค่ะสำหรับเดินตลาด EP 3 ของเรานะคะก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวไว้ติดตาม EP หน้าต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะ
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย